ที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส โดยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่ได้มีการลงพื้นที่ไปประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ประกอบการร้านค้าและประชาชนในพื้นที่ มีการแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังกันค่ะ ทั้งเรื่องของบุคคลแล้วก็วัตถุระเบิดขนาดเล็ก โดยที่พันตำรวจเอกจำรัดรุ่งเรืองผู้กำกับการสภ.มูโนะพร้อมด้วยพันตำรวจโทกิติมั่นคง รองผู้กำกับการงานป้องกันและปราบปรามสภ.มูโนะแล้วก็อีกหลายท่านนะคะ มีการจัดให้ข้าราชการตำรวจจิตอาสาไปประชาสัมพันธ์ถึงผู้ประกอบการร้านค้าและประชาชนค่ะ เฝ้าระวังทั้งบุคคลรวมถึงวัตถุระเบิดขนาดเล็ก ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับมาตรการเคอร์ฟิวช่วง 3 ทุ่มถึงตี 4 รวมถึงยังมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 แล้วก็ยังมีเรื่องของเน้นย้ำนะให้ปฏิบัติตามคำสั่งของจังหวัดนราธิวาสก็คือต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย 100% ทุกครั้งที่ออกนอกเคหสถาน เพื่อที่จะป้องกันโควิด -19 ค่ะ ซึ่งก็บอกว่าหากใครที่ฝ่าฝืนก็จะมีความผิดตามพรบโรคติดต่อ มีโทษปรับไม่เกิน 20,000 บาทค่ะ